สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับกำลังจะมืดครับผม วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับบรรยากาศยังมาแรงบ้านเฮาพี่น้อง ก็จะเงียบแน่นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นงานบุญหลายนะพี่น้องครับงานบุญกฐินนะครับผมอยู่บ้านกับวันที่สิบเก้า อ่า ยี่สิบเก้านะครับผมวัดป่ากับประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด พฤศจิกาเดือนหน้าครับเป็นบุญกฐินเนาะพี่น้องเนาะกันหลายบ้าน ช่วงนี้เป็นงานบุญ นะครับบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับไปบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับผม ครับไปรับชมนะครับเลขดังเลขกระแส จากเมืองเลยนะครับจากแผงใหญ่น้องทรายนะครับลูกสาวเจลอตเตอรี่ จากเมืองเลย นะครับไปเบิ่งนำกันนะครับว่าแผงจากเมืองเลยนะครับลอตเตอรี่นะครับ อ่าทั้งเมืองเลยนะครับลอตเตอรี่ชุดไหนนะครับตัวไหนเพิ่นขายดีนะครับผม เป็นเลขจากทั้งเมืองเลยนะครับผมไป บ้านเจลอตเตอรี่ด้วยกันนะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับผมไปฟังนำกันครับบาทั้งขุนนะครับเพิ่นหาลอตเตอรี่ตัวใดกันหลายนะครับ จนว่าบ่มีแล้วนะครับอ่าน้องไส้ เพิ่นว่านะครับผมจากทางเมืองเลยนะครับเดี๋ยวไปบ้านเจลอตเตอรี่นำกัน บรรยากาศยามมื้อแลงก็จะเป็นวุ่นๆเนี่ยนะครับ บ้านเจลอตเตอรี่เพิ่นขายของพี่น้อง บ้านเจลอตเตอรี่นะครับเพิ่นขายของยามแลงก็จะวุ่นวายเนี่ย ท่านผู้ชม <laughs> นะครับ อ่าบรรยากาศบ้านเฮาช่วงค่ำๆนะครับปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำบ้านเฮา นะครับ จากหน่อยก็อากาศเย็นสบายแล้วพี่น้องหลังจาก ฝนหลังจากหนาฝนหมดฝนแล้วก็จะเป็นเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว นะครับ เขาก็เริ่มเลี้ยงแล้วพี่น้อง เดือนหน้านี่ก็จะเริ่มเกี่ยวเขากันแล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็บ้าน พี่สาวนะครับ ผมมีคนอยู่นะครับผม คุณเต้าหู้ ร้องเสียงดังพี่น้อง เอาจังไปหาเจลอตเตอรี่นำกันเพิ่นสารวุ่นอยู่ครับผม ชมเข้าไปหาเจลอตเตอรี่เพิ่นสารวนยังมาแรง ทำกับข้าวนะครับผม เอานี่ครับยืนหันหลังอยู่นี่แหละครับเดี๋ยวเขามาพี่ท่านผู้ชมข้างนอก มาแรงหลายนะครับผู้เสียงกิริตกระห้อง
จิหลีดห้อง
อ่า มาผิดละมาข้างใน เอาสวัสดี
อุ้ยยางสูงก็
เอานี่ละนั่งพื้นกันท่านผู้ชมเฮา
มู โอ้ เอาพัดลมมาทั้งบ่าวเฒ่าเนี่ย
ว่าเป็นหยังครับ เอาสวัสดีตอนเย็นครับเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินแรงคือกุกกุกกุกกัวอยู่ข้างในคุณ
นา อันสิตำบักแตงกับอัน
อ่า
ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลาบ่
ไก่บ้านบ้านนะคะ
อ๋อไก่บ้านต้มน้ำปลา
ค่ะ
จากไหนน้องไส้ส่งมาให้บอกจากเมืองเลย
นี่ค่ะนี่นี่นี่ ถามไปเพิ่นว่า
ส่งมาแล้ว อ่ะเอาเดี๋ยวจึงจะเขียนให้ เอฟซีเพิ่น
เอาวันนึงมันก็บ่เข้าดอกเนาะแต่ว่า
อืม
แต่ว่าเลขพวกนี้มันบ่จำเป็นต้องว่าเข้าบ่เข้าเพราะว่าเลขกระแสกับเลขดัง
เป็นเลขกระแสกับเลขดัง
แต่ละแต่ละทีมันบ่คือกันบ่าวเฒ่าเพิ่นเลยอยากลงให้
อืม
เอฟซีเพิ่นเห็น
เอฟ ซี ได้เบิ่ง
เพราะว่าแต่แต่ละหม่องมันบ่คือกันก็เลยอยากเบิ่งว่าแถวเมืองเลยมันดังหม่องใด
อ่า
อ่าแถวบ้านเฮามันดังหมองใดจังซี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
นี่ค่ะอุ้ยบ่าวเฒ่าก็
แผงไงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้เดี๋ยวให้เจบอกว่าตัวใดแน่ก็ได้ มันทายไปเห็นดอกเจ
อ่าเลขดังนะคะ
มันมืด
อ่าเดี๋ยวได้เจ
เออ
เพราะว่าจังสี่ธรรมชมนะครับเนาะจากทั้งเมืองเลยนะครับเป็นลอตเตอรี่ที่ทั้งเมืองเลยที่ขายดี
ขายดี
ครับผมก็เลย
ค่ะ
เอฟ ซี ก็มีถามมาอยู่ว่าทั้งเมืองเลยเพิ่นดังตัวใด
ค่ะ
และเลขกระแสเพิ่นมาตัวใดเนาะก็ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเดี๋ยวจะ
บ้านเฮาสังเกตบ่อ่าระหว่างบ้านเพื่อนกับบ้านเฮาการดังหรือว่ากระแสกับบ่คือกัน
ดังคนละตัวอืม
นะคะบ่คือกัน
อ่าบ่คือกันเด้อพี่น้อง
จ้าบ่คือกัน
นะครับผมเพราะว่าจากทั้งเมืองเลยมา
จ้า
กับบ้านเฮานี่
จ้าแม่น
อาจจะบ่คือกันทั้งบ้านเพิ่นทั้งบ้านเพิ่นอาจจะหาลอตเตอรี่ตัวนี้ทั้งบ้านเฮาเพิ่นหาตัวนี้จังสีเบิ่งเปรียบเทียบเอาท่านผู้ชม
แม่น จ้า เห็นบ่บ่คือกันเด้
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้
อืม เออ เนี่ยบ่คือกันเอาบ่าวเฒ่าเบิ่งดูตาเจลอตเตอรี่ก็อยากมั่วๆที่คำมากต้องใส่แว่น
นะครับเอามา เอา นี่ครับเลข เลขกระแสจะมีศูนย์เก้าหนึ่งสามห้าเก้าแปดเก้าเลขกระแส
ฟังฟังบ่าวเฒ่าเว้านะคะ
นะครับเลขดังจะมีหนึ่งหนึ่งสองสองหกแปดเจ็ดเก้าละกะตัวกันศูนย์หกศูนย์เจ็ดเลขดังเอาเดี๋ยวให้บ้าวให้เจเอลอตเตอรี่บอกเดี๋ยวบ้าวเท่าไอ้จะจดให้เอาเลขจากเมืองเลยนะครับผมนะครับจากเมืองเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวบ้าวเท่าเขียนให้ตัวยังไงจากเมืองเลยนะครับหนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกหกนะครับอันนี้เป็นแผงน้องไส้ลูกสาวเจลอตเตอรี่ได้พี่น้องจากเมืองเลยเพิ่นก็เป็นแผงไงอยู่
จ้า ค่ะ ค่ะ
นะครับเลขดังเลขเอาเลขกระแสบ่
เลขกระแสก่อนก็ได้จ้า
ครับ เลขกระแสครับ
ก็มีศูนย์เก้าบ่าวเฒ่า
ศูนย์เก้า
หนึ่งสาม
ศูนย์เก้าหนึ่งสาม
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดเก้าจ้ะ
แล้วก็แปดเก้านะครับ
ค่ะ
มีสี่สี่คู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลขดัง
เลขดัง
ครับเลขดังครับ
ก็มีหนึ่งหนึ่งนะคะ
หนึ่งหนึ่ง
สองสองค่ะ
สองสองกับ
หกแปด
หกแปด
เจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดเก้าครับ
ค่ะแล้วก็เพื่อนบอกว่าตัวกันก็มีดิ
ตัวกัน
ตัวกันตัวร่องก็มีศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดจ้ะ
ครับ ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อันนี้คือเลขดังตัวกัน
แม่นค่ะ
นะครับผมเพิ่นส่งมาให้
ค่ะ
จากเมืองเลยแล้วพี่น้องเด้อเป็นแผงไงแผงลอตเตอรี่นะครับเป็นเลขที่กระแสกับเลขดังนะครับ
ค่ะค่ะ
เพิ่นให้มามีเลขกันนำชุดเลขดังมีตัวกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับลงให้ เอฟ ซี คือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่า
จ้า
อ่า งวดเข่ากับเข่าติดต่อนะครับ
หวดบ่เข้า
งวดบ่เข่ากับหลุดนะครับหลุดคือหลุดพี่น้อง
จ้าจ้า กัน
อ่าแต่ว่านี่ก็ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเปรียบเทียบเพิ่นว่าจากทั้งเมืองเลยเพิ่นดังตัวใดกระแสตัวใด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แมน
นี่ครับเลขกระแสก็จะมี ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เก้า แปด เก้าเนาะครับ เลขดังคือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า อันนี้ก็กันคือ ศูนย์ เจ็ด กับ ศูนย์ หก นี่ก็ถือว่าดังเพิ่นว่าแต่ว่าก็ยังร่องยังร่องชุดนี้
เป็นตัวร่อง
จากทั้งเมืองเลย
จ้ะ
นะครับคือว่าแผงเพิ่นลอตเตอรี่ตัวนี้คนเอาไปหมดแล้ว
คือคือว่าในในชุดที่ที่ที่เลขมานี่บ่มีขาย
ครับ
ค่ะ แต่ว่าบ้านเฮาผันมีได้บัตรนี่จังเจลอตเตอรี่จังสี่จังสี่
อ่า ยังเหลือบ่
ยังเหลือจังสี่จังสี่
หาเก้าอีกเหลือบ่หาเก้า
มี
ยังเหลือของเจลอตเตอรี่ยังเหลือ
เพราะว่าแต่ละหม่องมันจะบ่คือกันค่ะ
อ่า
เจลอตเตอรี่สังเกตเบิ่งว่ามันจะบ่คือกัน
ครับ
ค่ะแต่ละหม่องบ่คือกันแต่ว่าตัวนี้มันสิเข้ากับเลขนครพนมของเจตัวเดียวนี่
อ่า บ่คือกัน ตรงกับนครพนมคือแค่
ศูนย์หก
ศูนย์หกเอาแต่ว่าเพิ่นก็ให้เด่นศูนย์มาอยู่เด้ มีศูนย์ในนะเฮ้ยมีศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกท่านผู้ชม
ค่ะ
ของ
คือกันตัวนี้
ครับจากนครพนมเพิ่นเด่นศูนย์มาแต่ว่าศูนย์ศูนย์ของเจ็ดลอตเตอรี่ติดศูนย์เป็นไง
ฮะ
ขายดีบ่ติดศูนย์
โอ้ยบ่ไม่ขายละค่ะ อยู่ในแผงเจบ่เหลือเลยจ้ะขนาดศูนย์ศูนย์ยังหมดไหมค่ะ
ทางมันเฮาติด
ศูนย์ศูนย์ของเจลอตเตอรี่ก็หมด
ทางมันเฮาติดศูนย์เนาะ
ติดศูนย์รูดศูนย์นี่หมด
อ่า
ศูนย์หน้าศูนย์ศูนย์หน้าศูนย์หลังหลักหน่วยหลักสิบหมด
อ่า เอาละกาจากนครพนมมือใดเพิ่นว่ามือใด
ก็ก้อนออกสองมือ
สองมือเนาะประมาณ
สอง ค่ะ
ยี่สิบเก้าหรือจะเอาพี่น้องอ่า
ค่ะ
บุญเนาะ
บุญ
บุญกฐินอยู่บ้านนี่ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
จ้าจ้าแม่
มือโฮมวันที่สามสิบด้วยพี่น้อง
จ้า
แล้วก็อยู่วัดป่าวันที่
ค่ะ
วันที่สิบบ่
สิบ
สิบค่ะ
สิบวันที่สิบเอ็ดวันถวายนะครับบ่าวเฒ่าคิดว่าบ่าวเฒ่าแม่หมูเจลอตเตอรี่เนี่ยครับจะเฮ็ด
ถวาย จ้า
จะทำโรงทานนะพี่น้องเด้อจะทำโรงทาน
จ้า จ้า
ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากจะร่วมบุญเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะบอกอีกที่หนึ่ง
จ้า
นะครับจะเป็นโรงทานจะเฮ็ดโรงทานอ่าหยังก็แม่หมูมันเฮ็ดโรงทานหนึงก็
กระเพาะปลา
กระเพาะปลานะครับกระเพาะปลาจัก
น้ำอัดลม
สองหม้อใหญ่ๆพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเพื่อมี เอฟ ซี เพิ่นก็ถามอยู่บ่าวเฒ่าถามมีโรงทานบอกเนี่ยเด้อ
ค่ะ
ประสันเพิ่นว่าบอกบอกเพิ่นนำแหน่เออเพิ่นอยากร่วมบุญ
บอก ค่ะ
อยากจะร่วมนะครับเฮ็ดโรงทานนำ
เฮ็ดสุปีของเฮาอยู่แล้วเนาะ
จ้า
กระเบอร์บ่าวเฒ่า add ไลน์มาครับผม
ค่ะ
ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า add ไลน์มาครับ
จ้ะ
ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าพูดละครับ วันที่สิบเนาะเฮาจะเฮ็ดวันที่สิบเอ็ดแม่นบ่
สิบสิบเอ็ด
เฮาเฮาจะแจกวันที่เท่าไหร่บอกแน่นอน
ประมาณสิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดเป็นวัน
ตอนถวายใช่ไหมวันถวายใช่ไหมลูก
แมนแมน
เพราะว่าวันที่สิบนี่เฮาเฮาเฮาจะทำบุญกัน
ค่ะ
วันที่สิบจะเป็นวันบุญเนาะ
ค่ะวันที่สิบเอ็ดเพิ่นจะถวาย
เพิ่นจะเป็นถวาย
แจกมือเพิ่นถวาย
อ๋อเฮาเฮาจะไปเฮ็ดมื้อนั้น
ค่ะ
นะพี่น้องคือบ่าวเฒ่ากับแม่หมูกับเจลอตเตอรี่เนี่ยครับจะเฮ็ดอ่าน่าจะเป็นกระเพาะปลาสองหม้อใหญ่ๆ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าอย่าลืมเด้อถ้ามีบอกแน่หาเพิ่นอยากร่วมเป็นซอยพวกน้ำ
ถ้าได้บุญน้ำกันเนาะสาธุยกมือสาธุ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับก็บอกก็บอกเพื่อไว้ซื่อๆพี่น้อง
ค่
อ่าที่จริงเพิ่นถามมาที่จริงบ่นั่นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูกับเจเพิ่นจะเฮ็ดอยู่แล้วพี่น้อง
แม่น เฮ็ดอยู่แล้วประจำปีอยู่แล้ว
แต่ว่าเอฟ ซี เพิ่นถามมาก็เลยบอกว่าเออถ้าผู้ใดเพิ่นอยากจะร่วมนำนะครับอ่าเป็นโรงทาน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นน่าจะมีแต่นี่แหละเพราะว่าเป็นวัดป่าพี่น้อง
ค่ะ
ก็จะเฮ็ดผู้เพิ่นมาถวายบุญกับเพิ่นในวัดแล้วเพิ่นก็จะได้
แม่นค่ะ
แม่น
เป็นกระเพาะปลา
เพิ่นก็จะได้กิน
แม่นค่ะ
อ่าเนาะ
อิ่มค่ะคุณผู้ชม
อิ่ม
หลายอย่าง
อ่า add add ไลน์บ่าวเฒ่ามาครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้านะครับผมบุญกฐินนะครับวันที่สิบ สิบเอ็ดวัดป่า
ตอนลงท่านก็จะบ่หลายดอกเพราะว่าเป็นวัด
ลงท่านอาจจะมีแต่
วัดบ่ค่อยนั่นปานใด
บอกว่าบ่เป็นวัดไงเป็นวัดป่า
มันวัดใหญ่เป็นวัดน้อยๆค่ะ
อ่านะครับ
กำลัง กำลังพัฒนา
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็คิดว่าสองหมอใหญ่ๆนะครับกับพ่อป่ากับแม่หมูเพิ่นเพิ่นเพิ่นถามบ่าวอ่าว่าลุงถ้าอยากเฮ็ดลงท่านก็เอาเฮ็ดก็เฮ็ดนะครับกับเจลอตเตอรี่นะครับจะไปซอยกันแจกพ่อได้บุญหาได้มีน้ำมีขนมเนาะเพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับผมเอาแคปหน้าจอ จากเมืองเลยนะครับ
ค่ะ
เลขกระแสด้วยพี่น้องเลขกระแสก็เลขดังเลขกระแสนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเลขกระแส ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เก้า แปด เก้านะครับเลขดังกะหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้ากันคือศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดอันนี้คือดังร่องเพิ่นว่าติดศูนย์ทั้งเลขกระดังอยู่คือกันที่พี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นเลขดังอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นมาชุดนี้ก็ถือว่ามาแรงนะครับกันก็คือชุดติดศูนย์นะครับจากเมืองเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ งานบุญจึงเจอกัน <laughs> ธรรมดากะไปทำบุญอยู่แล้วพี่น้องนะครับเนาะ
ค่ะค่ะแม่นก็เฮ็ดซุมื้ออยู่แล้ว
ก็เป็นบุญกฐินวัดป่าอยู่บ้านนี่แหละครับผม
ค่ะ
นะครับมันเป็นวัดน้อยๆก็เลยอยากจะ ไปเฮ็ดโรงทานนะครับมีโอกาสก็เฮ็ดเพราะ เอฟ ซี ปัญหามาอยู่บ่าวเฒ่าบ่เฮ็ดโรงทานบ่กะบ่าวเฒ่าก็หาโอกาสพี่น้องแต่มีก็เฮ็ดอยู่วัดป่าอยู่บ้านนะครับเป็นวัดบ่ใหญ่นะครับเป็นวัดป่านะครับโรงทานก็จะเฮ็ด
ค่ะ
แม่หมูว่าเอาสิเฮ็ดเป็นกระเพาะปลาสองหม้อใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับผมที่แรกก็ว่าเจ็บที่แรกก็ว่าก็จะไม่ได้บอก เอฟ ซี หรอกว่าจะเฮ็ดกับเจ
ค่ะ
เปิดมี เอฟ ซี ปัญหามา
เฮ็ดง่ายๆกันค่ะ
ก็เลยบอกอืมก็เลยบอกนำเอา
ฮ้อน
นะครับ
เจลอตเตอรี่ฮ้อน
เจเพิ่นก็ฮ้อนเออเอาพอกันคลิปหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะสุกๆมันๆเด้อค่ะเด้อสาธุนำกันค่ะสาธุ
ขอบคุณ อ่าจากเมืองขอบคุณจากเมืองเลยนะมาเจนะ อ่าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ